สวัสดีครับกลับมาพบกับ MUAYTHAI SUPERSTAR กันอีกครั้งนะครับในวันนี้ครับจะต่อจากเรื่องราว episode ที่แล้วนะใครที่ยังไม่ดูนะครับรีบไปดูคลิปก่อนหน้านี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะไม่ประติดประต่อเรื่องเอาเนาะเรื่องตำนานมวยสู้สิงโตนะครับที่มีความย้อนแย้งในสำนักของตัวเองของท่านมหาศาสดาต้นธาตุต้นธรรมมวลสารชั้นต้นนะฮะชื่อว่าท่านแซนกิมซานเนี่ยทำให้การแกะรอยของแอดมินนี่ตอนนี้นะครับเจ้มจนมากๆเลยนะฮะแล้วก็จะทยอยทำคลิปมาเรื่อยๆนะเป็นการตกผลึกทางความคิดของแอดมินเองนะครับที่รู้จักแล้วก็เห็นคลิปต่างๆของลุงแซนมาทั้งหมดประมาณ10กว่าปีแล้วอะก็สะสมข้อมูลมาในระยะหนึ่งนานแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ก็เอามาเรียบเรียงให้ทุกท่านเข้าใจไปทีละองค์ประกอบแล้วถ้าเกิดแอดมินเรียกชื่อว่าลุงแซนนี่ก็ไม่ต้องงงนะฮะเพราะว่าบางที่นะฮะบางเว็บบางเพจก็อาจจะเรียกชื่อแกว่าซานนะฮะแต่แอดมินถนัดเรียกว่าแซนก็เรียกแซนละกันเรื่องมวยสู้สิงโตฆ่าสิงโตนี่นะครับความเป็นจริงอันดับแรกเลยนะทุกท่านก็รู้กันอยู่แล้วแหละนะฮะว่าสิงโตไม่ได้อยู่ในภูมิภาคอาเซียนนี้นะสิงโตมีถิ่นอาศัยใกล้ที่สุดนะฮะต้องอยู่ที่อินเดียขนาดประเทศพม่านะครับที่มีพื้นที่ติดประเทศอินเดียยังไม่มีสิงโตเลยนะครับดังนั้นการที่มีสิงโตอยู่ในรูปแบบวรรณกรรมประติมากรรมในจีนไทยลาวเขมรหรือว่าในที่อื่นๆในละแวกนี้นะล้วนแล้วแต่สอดแทรกมาในความเชื่อในด้านศาสนานะฮะทั้งพราหมณ์ฮินดูหรือในเรื่องรามายณะนะฮะในตอนนรสิงห์พระวิษณุอวตารนะฮะก็มีการอวตารมาเป็นครึ่งคนครึ่งสิงโตอะไรแบบเนี้ย ไอ้ตรงนี้ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาก็อาจจะเป็นที่มาในการแกะสลักรูปสิงโตนะหรือสิงโตนี่ก็เป็นสัตว์ตัวแทนแห่งความแข็งแกร่งความยิ่งใหญ่นะฮะอาจจะเป็นการสลักเพื่อแสดงถึงพระราชอำนาจของกษัตริย์ของเขาในยุคนั้นนะภาพสลักที่ปรากฏที่นครวัดนะครับก็อาจจะเป็นในแนวทางแบบลักษณะแบบนี้ที่ผมอธิบายมามากกว่านะดังนั้นการโม้ในระดับที่ว่ามีมวยชนะสิงโตมือเปล่าตีนเปล่าได้เนี่ยเตะเข้าง่ามขาง่ามดากทีนึงจนสิงโตปิวละลิ้วลอยละล่องสิงโตตายห่าเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นการโกหกที่แทบไม่ต้องไปต่อนะครับว่าที่เหลือนั้นจะเท็จขนาดไหนนะแต่ผมก็จะลองคิดต่อให้ลุงแซนแล้วกันนะครับการที่คนดวลเดี่ยวกับสิงโตและปราบสิงโตได้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหลือเชื่อเลยนะครับว่าคนที่เล่านี่โม้อย่างกับตาเห็นน่ะ ไม่มีแม้แต่การจารึกนามผู้กล้าฆ่าสิงโตคนนี้ในประวัติศาสตร์เขมรนะเหลือเพียงแต่คำอวดอ้างของลุงแซนเนี่ยแหละครับบอกคนอื่นเล่าไปทั่วนะฮะไม่เว้นแม้แต่สารคดีฝรั่งนะครับที่ลุงก็ยังเล่าเป็นตู่เป็นตะนี่ถ้าเกิดเอาซีเรียสจริงๆนะถ้าเกิดมาคิดกันนะครับว่าคนเราจะชนะสิงโตได้อย่างไรนะฮะมันจะเกิดขึ้นแค่2กรณีเท่านั้นนะหนึ่งนี่ก็คือว่าในเมื่อย่านอาเซียนนี้ไม่มีสิงโตนะฮะแล้วมันจะเป็นจริงได้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่สถานที่เดียวนั่นก็คือมันเกิดขึ้นที่อินเดียถิ่นที่มีสิงโตนั่นแหละและชนชั้นการปกครองของเขมรโบราณนะครับถ้าเกิดพวกเขาสืบสายมาจากอินเดียจริงนะฮะเคยเห็นสิงโตจริงแล้วก็มาบอกเล่าต่อๆกันเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็จะติดตัวพวกเขามาด้วยนะครับแล้วก็เล่ากันรุ่นต่อรุ่นเรื่อยมาบนแผ่นดินเขมรนะดังนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่ดินแดนแห่งใหม่นี้นะครับคำบอกเล่าของชาวอินเดียนะครับแต่ว่ามาเล่าบนแผ่นดินเขมรน่ะ ดังนั้นเรื่องสิงโตก็จะเกิดขึ้นที่แผ่นดินเขมรณบัดนั้นนะฮะในดินแดนที่ในความเป็นจริงไม่มีสิงโตกับ2นะครับถ้าเกิดจะสู้กับสิงโตแล้วชนะเนี่ยคนที่สู้เนี่ยจะต้องใช้อาวุธแล้วก็ต้องใส่วงเล็บเลยนะว่าดินแดนนั้นต้องมีสิงโตนะเว้ย แล้วใน episode ที่แล้วที่ผมเอามาแฉนะครับว่าพีลำลูกศิษย์ของท่านแซนเนี่ย ได้หลุดปากออกมานะครับว่าตำนานมวยบ็อกคตอเนี่ยเกิดจากการสู้ด้วยอาวุธ มีอาวุธอยู่ที่มือนะครับ แล้วก็เอาเสียบเอาทิ่มไปที่คอสิงโตเนี่ยแหละ ในรูปที่พีลำสาธิตให้ดูเนี่ยไม่ใช่ปลัดขิกนะฮะ เป็นอาวุธชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้ข้อสรุปนะ แล้วอย่าไปดูรูปผิดคิดว่าพีลำพยายามที่จะยัดบวบให้เพื่อนกินล่ะ สิ่งที่พีลำพูดตบหน้าลุงไว้ในตอนที่แล้วนะครับ มีความสอดคล้องมาจากการแปลความหมายของบกตในพจนานุกรมเขมรนะฮะ โดยอันดับแรกนะครับ ผมจะแปลให้ทีละคำก่อนตามนี้นะ กุลนะครับแปลว่าศิลปะการต่อสู้บล็อกนะฮะแปลว่าต่อยหรือว่าทุบตอหรือออกเสียงว่าโตได้เนี่ยแปลว่าสิงโต แล้วคำเริ่มต้นนะฮะอาจจะเคยได้ยินกันนะครับว่าละบ็อกคตอเนี่ยก็คือเพี้ยนมาจนเหลือสั้นๆ แค่คำว่าบ็อกคตอดังนั้นเราอาจจะเห็นคำในปัจจุบันนะครับว่ามีทั้งคำว่ากุลละบ็อกคตอหรือว่าเหลือแค่คำว่ากุลบ็อกคตออย่างเดียวนะ ก็คือใส่กุลไปข้างหน้าก็คือศิลปะการต่อสู้อะ ยกเว้นคำว่ากุนเชียงกับกุนเต้านะ โดยผมจะขอควบอธิบายคร่าวๆให้เห็นภาพไปด้วยนะครับว่าที่มาที่ไปตลอดจนถึงความวุ่นวายจนมาถึงการแข่งขันซีเกมนั้นมันเกิดจากอะไร ในเขมรนะครับเขาก็มีกลุ่มผู้อนุรักษ์วิชาต่างๆ ก็แล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมของเขานะฮะรวมไปถึงศิลปะการต่อสู้ 20 ปีย้อนหลังลงไปนะครับในเขมรจะเรียกวิชาการต่อสู้โบราณของพวกเขานะครับก็จะมีคำประมาณนี้นะ ยุทธกุลขอมขบากุลโบราณขแมแล้วก็คำจำกัดความที่ผมยกตัวอย่างมา2คำเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยวิชาต่างๆนะครับ เช่นวิชาที่เกี่ยวกับอาวุธโบราณของเขมร มวยปั้มเขมร แล้วก็ศิลปะการต่อสู้แบบใช้มือเปล่า โดยศิลปะการต่อสู้แบบใช้มือเปล่าเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นพวกชกมวยอะไรแบบเนี้ยถูกพัฒนามาเป็นเกมกีฬาบนเวทีนะครับ ซึ่งในเขมรก็มีหลายสิบปีมาแล้วนะครับ โดยชายแดนนะครับของประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาที่ติดกันเนี่ย มีการชกระหว่างนักมวยเขมรชกกันเองนะครับตามอิทธิพลกติกาแบบมวยไทย หรือว่าข้ามมาชกกับนักมวยไทยเรา แต่เนื่องจากเกิดปัญหาในประเทศของเขานะครับ แล้วก็ทำให้การชกกีฬาแบบนี้มันไม่ค่อยประติดประต่อนะ แล้วก็ไม่มีองค์กรหรือสมาคมมวยอะไรใดๆนะครับ จัดแบบยืนระยะมาเหมือนบ้านเราที่มีลุมพินีราชดำเนินอะไรแบบเนี้ยจนมาถึงในยุคที่เขมรปัญหาในประเทศสงบลงนะครับ แล้วก็ในภายหลังนะครับ ก็มีโปรโมเตอร์มวยไทยจากประเทศไทยเราเนี่ยเข้าไปทำธุรกิจที่เขมร ในภายหลังประเทศเขมรก็เลยมีการชกอย่างเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ซึ่งมวยชกบนเวทีแบบเนี้ยที่เขมรนะครับเขาเรียกว่าประเดาสเล สืบต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันไม่กี่ปีย้อนหลังมานี่เองนะครับ มีการผลักดันเปลี่ยนชื่อให้เป็นคำว่ากุนขแมนะฮะ โดยมีการเซตมวยแบบมวยสมัครเล่นเป็นทีมชาติในกีฬามหกรรมกีฬาระหว่างประเทศขึ้นมาด้วยนะ นี่ก็เป็นแขนงหนึ่งที่มีการผลักดันกันมานะครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็จะพยายามที่จะเซตคำว่ากุนขแมขึ้นมาแทนที่ประเดาสเล ส่วนมวยลีลาต่อสู้แบบโบราณของเขมรนะครับ ก็ยังมีกลุ่มคนอนุรักษ์ที่เสมือนกับบ้านเราอะอนุรักษ์มวยไทยโบราณไว้ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดเปลี่ยนแห่งความวุ่นวายและฟังดีๆนะครับ ห้ามกระพริบหูเลยนะ ในหมวดของวิชาอาวุธโบราณของเขมรนะฮะตามพจนานุกรมเขมรเนี่ย มีระบุชื่อถึงไม้กระบองสั้นพจนานุกรมเขมรนะครับฉบับปี 1967 นะครับหรือว่าพศ 2510 เนี่ย มีระบุคำว่าบกตอไว้นะฮะหรือว่าละบกตอระบุว่าเป็นวิชากระบองสั้นชนิดหนึ่งนะครับตามพจนานุกรมเขมรไทยก็มีคำคำนี้ด้วยนะตามตัวอย่างหน้านี้เลยนะครับระบุว่าละบกตอเนี่ยตะบองสั้นชนิดหนึ่งกุลละบกตอเนี่ยศิลปะการใช้ตะบองแบบนั้นอันนี้ก็พิมพ์มาแบบนี้นะผมก็อ่านแบบนี้ไปเลยนะนั่นก็คือเป็นวิชาอาวุธกระบองนะชื่อนี้นะครับดังนั้นมาถึงตรงนี้นะครับขอเน้นเลยนะครับว่าคำว่าบล็อกคตอบล็อกคตออะไรแบบเนี้ยเป็นคำที่มีอยู่จริงในท้องถิ่นประเพณีวัฒนธรรมเขมรนะฮะคำคำนี้ไม่ได้เกิดจากตะลุงซุปเปอร์ไซย่าล่างทองเป็นคนคิดคำโกหกขึ้นมาแต่อย่างใด คำนี้มีอยู่จริงในเขมรนะครับไม่ใช่คำคิดขึ้นมาใหม่ในปัจจุบันตั้งแต่ตะลุงเนี่ยโผล่ขึ้นมาแต่จากการแปลทีละคำแบบเด็กอนุบาลของตะลุงเนี่ยทำให้ความหมายผิดไปนะครับ กลายเป็นคำว่าชกสิงโตทุบสิงโตสู้สิงโตไปในที่สุด แล้วก็เอาไปผูกกับเรื่องราวภาพสลักที่นครวัดด้วยนะครับจนแทบจะเกิดเป็นหนังเรื่องใหม่เรื่องนึงออกมาเลยนะแกโผล่อย่างเป็นทางการมาปี 2004 เนี่ยเรียกได้ว่ามีการเซตสมาคมเซตอะไรต่างๆมาเรียบร้อยเนี่ยแล้วทั้งภาคประชาชนภาครัฐเห็นดีเห็นงามนะครับช่วยกันผลักดันไปให้ถึงยูเนสโกจนปีที่แล้วเนี่ยนะครับสามารถผลักดันเสร็จนะฮะให้ขึ้นทะเบียนกุลบคตเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติพอมาได้ถึงจุดนี้นะครับก็ตามเกมเขาแล้วครับก็คือดันกันต่อ ทั้งบล็อกคตอแล้วก็กุนขแมร์ที่แยกกันเดินแยกกันตีแยกกันโม้มาเนี่ย ก็เลี้ยวมาบรรจบกันนะครับมาสู่การผลักดันเข้าสู่ในกีฬานะกีฬาการแข่งขันระหว่างประเทศนะครับนั่นก็คือกีฬาซีเกมนะที่เขมรจะจัดขึ้นกลางปีนี้นั่นแหละท่ามกลางความวุ่นวายการดำเนินการจัดกีฬาแบบมีคอนเทนต์ให้พูดถึงได้แต่ละวันเลยแผนภาพนี้ก็เป็นที่มาสรุปให้เห็นรอยต่อในความลับลวงพรางแล้วก็ความน่ามึนนะครับว่าจุดเริ่มต้นของความน่ามึนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากใครเกิดจากอะไรและด้วยสาเหตุที่คำว่าบคตนี่นะครับเป็นคำที่อยู่ในสังคมเขมรมานานแล้วนะ ดังนั้นการที่คนเขมรนะครับในโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยจะออกมาเถียงสู้อย่างเป็นวรรคเป็นเวรนะครับว่าบคตเก่งหรือว่าเจ๋งอย่างนั้นอย่างนี้เชียร์มวยของอิตาลุงเนี่ยอย่างสุดใจขาดดิ้นน่ะจึงเป็นเรื่องที่ผมอยากจะให้แฟนๆของช่องที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับเข้าใจในบริบทของความชาตินิยมของเขาในตอนนี้เลยนะ การที่จะดันบคตกันอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูเนี่ยเพราะว่าคำคำนี้นะครับ อยู่ในสังคมวัฒนธรรมเขามานานแล้วนั่นเองนะฮะเขาอาจจะเลยคิดว่าเฮ้ยไม่ใช่เป็นเรื่องโกหกเรื่องโม้อะไรนะครับกลับดีใจซะอีกนะครับที่ว่ามียอดมนุษย์คนนึงโผล่มาในประเทศเขานะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเขามีของดีนะเขาสามารถที่จะสืบสานสิ่งที่กำลังใกล้จะสูญหายไปแล้วนะเราต้องร่วมกันสืบสานนะเว้ยทั้งรัฐบาลแล้วก็ประชาชนนี่ก็เลยคล้อยตามกันไปทั้งยวงอ่ะ แต่ถ้าว่าในความเป็นจริงแล้วพวกตัวเบ้งๆนี่ก็อาจจะปิดบังความจริงไว้นะโดยอาจจะมีเจตนาที่จะผลักดันชื่อมวยบล็อกคตอเนี่ยมาเทียบชั้นมวยโบราณของไทยเรานะก็เลยมีการผลักดันเดินเกมนี้มานะ แล้วอะไรทำให้มันมาถึงจนขนาดเนี้ยไม่มีคนในประเทศเขาสงสัยเหรอหรือว่าพยายามที่จะเอาข้อมูลอีกด้านนึงออกมาบอกเลยเหรอว่าบล็อกคตอมันคืออะไร ทำไมจากชื่ออาวุธมันกลายมาเป็นชื่อมวยได้เนี่ยในตอนหน้านะครับห้ามพลาดอีกแล้วนะเพราะว่าคำว่าบล็อกคตอที่แปลว่าการต่อสู้โดยใช้กระบองสั้นเนี่ยจากคำในพจนานุกรมเขมรเนี่ยมันทำท่าว่าจะมีอยู่จริงนะและการแปลทีละคำแบบเด็กอนุบาลของตะลุงเนี่ยที่มีความหมายเป็นอีกอย่างหนึ่งไปแล้วเนี่ยจากชื่ออาวุธกระบองสั้นเนี่ยกลายไปเป็นชื่อศิลปะการต่อสู้เป็นมวยมันมีที่มาได้อย่างไรตะลุงใช้เซลล์สมองส่วนไหนคิดหรือว่าไปฟังผิดๆมาจากใครอีกทอดนึงผมจะเจาะไขปริศนาเรื่องนี้ให้ฟังอีกในตอนถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ